เกาะ นิดนึงนิดนึง เนี่ยถ้าเองหย่อนไปเกาะหางได้ต้องตกก้นหางอ่ะเราดึงขึ้นได้ดิ
มันลื่นมันลื่นแกก็มาตรงนี้ตัว
โอ้ยนู่น
เป็นต้นไม้เต็มในหนึ่งเหรอ
คุณน่ะอยู่ดู
วันที่5ครับพฤษภาก็หลังจากเมื่อวานครับ มาช่วยช้างติดลมครับ ก็ ผ่านพ้นคืนไปก็ ปรากฏว่าขึ้นได้แล้วครับ ก็แม่ช้างน่าจะมาช่วยครับ ก็จะมีร่องรอย ของการดึงขึ้นครับ รอบฝั่งเลยครับ แต่ว่าทางที่ขึ้นได้จะเป็นตรงนู้นครับ ที่มีร่องรอยขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็พยายามดึงขึ้นครับ เมื่อวานก็ขุดดินไว้ มุมนี้ มุมนู้นแล้วก็มุมนู้นสองมุม ครับ เพราะว่ามันหล่มครับ มันลึกด้วย เมื่อคืนนี้ก็มีเสียงมาช่วยครับ น่าจะเป็น แม่ช้างมาช่วย ครับก็ ภารกิจ เสร็จสิ้นครับของวันนี้ โอเคครับ ก็ถือว่า ช้างก็ ไปแล้ว ก็จะได้ทำงานต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ
ยังของคอได้น่าจะดีละ ยังของคอไม่ได้เนาะ
ไป
เออมาแล้ว